สวัสดีครับ เราก็มาเจอแล้วล่ะว่าเราจะหากินกับไอการขาย pet shop นะครับ pet food shop ยังไงครับ ก็มาเจอตัวนี้ครับ High Tech Natural Dog Food นะครับ keyword มันที่ผมโฟกัสได้ก็มี 2 ตัวนี้ครับ คือพอเราจับ keyword ได้สักตัวหนึ่งเราจะสามารถแตก keyword เกี่ยวกับไอ้ dog food ได้ทั้งหมดนะครับ เราต้องค่อยๆพัฒนาไป งั้นคุณเนี่ยจะต้องถ้าจะขายเนี่ยคุณก็ต้องเริ่มศึกษาแล้ว dog food มีอะไรบ้าง ข้อมูลอะไรบ้างที่คุณต้องรู้ คุณต้องหาหนังสือมาอ่าน คุณต้องไปเดินดูสินค้าใน ร้าน pet shop ในเมืองไทยนะครับ อย่าง High Tech Dog Food หรือ High Tech Natural Dog Food เนี่ย เป็น keyword ที่จะเล่นได้เรามาดูนะครับ ก็มีการค้นหา 260 ครั้งนะครับ ใน keyword High Tech Dog Food นะครับ ไม่เร็วทีเดียวนะครับ เขาไม่น่าจะหายละ ถ้าเป็นยาวๆ High Tech Natural Dog Food ก็ 91 ครั้ง นี่คือ 3 keyword ที่เราจะเล่นได้นะครับ เราออกก่อนให้ดูง่ายนะครับ ดูเฉพาะโฟกัสที่เราสนใจนะครับ นี่ครับ คือ2 keyword ที่เราจะเล่น หรือ น่าเกลียดกว่านั้น เราจะเล่น keyword ที่ 3 ก็ได้ครับ คือ natural dog food นะครับ เชื่อว่า keyword นี้จะแข่งกันเดือดเดือดขึ้นนะครับ อ๋อไม่เดือดเท่าไหร่นะครับ ก็ 73 ครั้งต่อเดือนนะครับ แต่ Google Search Network นี่เยอะมากครับ เพราะไม่ระบุยี่ห้อ นะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อเราเล่น keyword ได้เยอะพอสมควรนะครับนะ แล้วอาจจะ ตัด S ออกก็ได้ครับ จะเหลือเท่าไหร่ลองดูนะครับ พอตัด S ออก เห็นไหมครับ การแข่งขันก็เพิ่มขึ้นทันที แต่ว่าเรามี key หน้านี้หน้าเดียวเนี่ย เรามี keyword ให้เล่นเนี่ยเยอะนะครับนะ คราวนี้ นะครับที่หนึ่งของ keyword ตัวนี้ครับ High Tech Dog Food เนี่ย200ที่หนึ่งเนี่ย page rank 2เอง โดเมนก็ไม่ตรงลิงก์ก็คงไม่เท่าไหร่ ถ้าเราทำหน้าเพจคุณภาพนะครับ แล้วก็หาลิงก์คุณภาพใจเย็นนะครับใจเย็นทำไปเนียนๆ อย่ามุมมามนะครับ นะครับ คืออาหารหมาเนี่ย เวลาคนซื้อเขาซื้ออยู่เรื่อยๆนะ ซื้อไปตลอดจนกว่าหมามันจะตายหรือหมามันจะเปลี่ยนรสนิยมการกินนะครับนะหรือว่าเจ้าของหมาจะเปลี่ยนรสนิยมการซื้อเนี่ย นะครับ คุณก็สามารถเอา product เนี่ยครับ เป็น10ตัวเลยครับอาหารใน keyword เนี่ย เอามายัดใส่เพจเดียวเลยครับ นะครับ อย่างยกตัวอย่างเว็บของผมนะครับนะให้เห็นเป็นรูปธรรม ผมเอาสินค้าเนี่ย5รุ่น ยัดใส่หน้าเดียวเลยครับ พอยัดใส่อย่างนี้เนี่ยถ้าเราใส่จัดเต็มนะครับค่อยๆใส่ไป ข้อมูลอันทั้งหมด unique แล้วก็ทำดีทุกรุ่นค่อยๆตกแต่งไปให้มันดู ข้อมูลโอเค สวยงามมีคลิปมีภาพนู่นนี่นั่นนะครับ ให้มันดีนิดนึงนะครับ แล้วก็มีลิงก์ไปซื้อเรื่อยๆเนี่ย นะครับ แล้วก็ดูดีเป็นระเบียบเรียบร้อย มันจะได้ unique content ที่เยอะมาก อย่างของคุณเนี่ยมีเป็น10รุ่นใน keyword นี้เนี่ย แล้วแข่งได้ ถ้าคุณทำ quality คุณภาพเนี่ยนะครับ อาจจะ เว็บเดียวนะครับ เว็บนี้เว็บเดียว Pet Shop Food เนี่ยนะครับนะ Pet Food Shop <laughs> หากินเลี้ยงครอบครัวได้ เพียงแต่ว่า มือใหม่มักจะอดทนในการทำเว็บให้ดีคุณภาพ ซึ่งคุณจะต้อง ไปจ้างเขาเขียนคอนเทนต์ไม่พอ คุณยังต้องไป research หาข้อมูลเกี่ยวกับ อาหารหมา นะครับ คุณจะได้เขียนนู่นนี่นั่นเติมลงไปได้นะครับ ไม่ใช่จะจ้างเขาอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องอาหารหมาเลย คุณจะมาขายอาหารหมาทำไมนะครับ นั้นถ้าคุณจะขายอาหารหมาคุณต้องไป research ไปพัฒนาตัวเองให้ความรู้หมา ซึ่งผมเชื่อว่ามันไม่ยากเกินไปนะครับ ถ้าผมจะขายจริงผมก็คงจะมีความรู้ได้ครับ ว่าเรื่องอาหารหมาควรจะมีความรู้อะไรบ้างนะครับหรือว่าเครื่องปั่นไฟอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เริ่มศึกษาอ้อพอจะเขียนนู่นนี่นั่นได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าทำไปเรื่อยนะครับ ความรู้เราก็ต้องเพิ่มขึ้น เราก็จะหาคอนเทนต์ดีๆมาให้ลูกค้าอ่านได้มากขึ้น ดังนั้นเนี่ย ทักษะที่ไม่เกี่ยวกับความเป็นโปรแกรมเมอร์เกี่ยวอะไรเลยก็คือการหาคอนเทนต์ดีๆ ความรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับ keyword แล้วมาดู keyword นะครับ ไฮเทคก็คือระบุยี่ห้อ ถ้าเป็น keyword รวมๆสิเป็น natural dog food เนี่ยค้นหาเยอะนะครับ 2,000 คือถ้าเล่น keyword นี้ได้เนี่ย ก็ไม่เลวนะครับ traffic จะเยอะมาก แล้วมาดูซิว่า keyword นี้ มันแข่งกันเดือดแค่ไหน นะครับ มีคนจดในหลายยี่ห้อนะครับ ซึ่งจดปั๊บ โดเมนก็ไม่ตรง title ก็ไม่ตรงสักทีเดียวนะครับ มีโอกาสเล่นแต่ว่าโอ้โห PageRank สูงมาก PageRank 6แต่ถ้าเจอ นะครับ keyword ตรงเป๊ะๆนะครับ ตรงเป๊ะๆอย่างที่สอง keyword เริ่มตรงแล้ว PageRank 0ก็ติดนะครับ อันนี้อันที่สามก็เพจ โดเมน title ตรงก็ PageRank 2เห็นไหมครับ แสดงว่าถ้า PageRank ถ้า title ไม่ตรงกับ keyword เนี่ยต้องไปลาก PageRank 6มาที่จะสู้มาอยู่ที่1ได้นะ เราก็จะเริ่มเห็นแล้วอ๋อเวลาลูกค้าเนี่ย อ่าน title แล้วไม่ตรงกับ keyword เนี่ย เขาก็อาจจะไม่คลิกนะ นะครับ แต่ถ้าอ่าน title แล้วมันตรงอ่ะเขาอาจจะคลิกอันนี้มากกว่านะครับนะอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะรู้ ดังนั้นเนี่ย แผนคุณก็คือใน Amazon เนี่ย มี keyword นี้เป็น 10 สินค้า 10 ตัว คุณยัดเอามาทำให้เป็น unique content ยัดใส่ลงไป5 6รุ่น 7 8 รุ่นหรืออาจจะถึง 10 รุ่น เนื้อหาในเพจเนี่ย มันจะเยอะ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นหลักๆนะครับ High Tech Natural Dog Food Product Review อะไรประมาณเนี้ย Top 10 Top 10 Series Top 10 Formula Series อะไรประมาณนี้ครับ เราก็จะสามารถรีวิวสินค้าใน keyword นี้ทั้ง 10 ตัวเอามาอยู่ในเพจเดียวปั๊บ คอนเทนต์เยอะ แล้วถ้าคุณจัดหน้าเว็บให้ดี เอาข้อมูลที่มีประโยชน์ให้ลูกค้าเห็นนะครับ แน่นอนคอนเทนต์มันดี อาจจะต้องทำตารางเปรียบเทียบด้วย ด้วยซ้ำไป ลูกค้าได้ประโยชน์ หาคลิปวิดีโอมาใส่หาภาพที่มันช่วยบรรยายสินค้าดีมาใส่นะครับ keyword เดียว เว็บนี้เว็บเดียวอยู่ได้ เพียงแต่ว่าคุณต้องทำเว็บคุณภาพงั้นคุณนอกจากไปจ้างเข้ามาเขียนรีวิวแล้วเนี่ย คุณก็ต้องไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ dog food เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม โอเคครับ